เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Dermon Channel ครับผมวันนี้เราจะมาสร้างเมืองกันนะฮะ ซึ่งเมืองนี้มีชื่อว่าวีโน นะฮะวีโนอ่า เอาล่ะตอนนี้นะฮะเราก็เลิก pause เกมแล้วก็มาเริ่มสร้างเมืองกันเลยดีกว่า แต่ เรา pause ไว้ก่อนดีกว่านะฮะ เราจะต้องสร้างสิ่งสำคัญ ก่อนนะฮะ นั่นก็คือ ถนน นั่นเอง เดี๋ยวขอ อนุญาตสร้างเป็นลาดยางแล้วกันนะ ลืมบอกไปนะคะว่าอ่าอันนี้แบบว่า อ่าเงินไม่จำกัดนะหมวด sandbox นะฮะดูนะฮะตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะซ้ายล่างเนี่ยนะฮะเอ้ยขวาล่างเนี่ยนะฮะใกล้แผนที่นะฮะ เอาละ เรามาเริ่มสร้างเมืองกันแต่ก่อนอื่นขอไปปรับเสียงนิดนึงเสียงมันดังเกินไปนิดหน่อย เอ่อเสียงเสียงไหนเนี่ยเสียงสภาพอากาศลดมานิดหน่อย เสียงปลั๊กอินเสียงเกมอ่าฮะอ่าฮะ อยู่ในระดับที่ก็ถือว่าดีเลย โอเคมา เราใช้ลาดยางนี่แหละนะฮะง่ายดี เอาละไปกันต่อเลย เมืองตรงนี้นะคะเราจะสร้างแบบว่ามินิมอลนะคะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อ่า take to taken จือมินิมอลไป ชึบแบบนี้ เราก็ได้หนึ่งช่องแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาสร้าง อันต่อไป งั้นเดี๋ยวขอตัด ขั้นตอนนี้ไปเลยนะคะเพราะมันเสียเวลาเสียเวลา อ่ากลับมากันอีกแล้วนะคะเนี่ยนะคะผังเมืองแรกของเราอาจจะดูงงๆนิดหน่อยแต่ก็ ใช้งานได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามากำหนดรถ ทางรถทางเดียวกันดีกว่า อันนี้เข้ามาตรงนี้จืดออกต้องต้องออกขวา ไม่ไม่ดีกว่าออกซ้ายเอ๊ะออกออกขวาดีกว่า เรื่องมากนะเนี่ยอ่าวนไปแบบนี้ วนไปวนไป ชึบแล้วก็ เรียบร้อย อ่ะอย่าลืมสร้างทางออกด้วยนะคะเดี๋ยวเขาออกไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะสร้างทางออกแป๊บหนึ่ง เอ่อทางออกงั้นเอาไปเชื่อมกับอีกอันนี้เลยแล้วกัน ทางนี้เลยอืออือแบบนี้ ชึบเชื่อมขึ้นมา ตึ๊บแบบนี้ ลงมา อ่า บรรจบกันแบบพอดีเป๊ะๆเลย แล้วก็มาสร้างคือ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ต้องเป็นทางออก ใช่ อันนี้ต้องเป็นทางออก ชึบ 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 ลงมา แล้วก็เลี้ยว แล้วก็ ออกไป เนี่ยแหละผังเมืองที่ถูกต้อง มันต้องเป็นแบบนี้ นะฮะท่านผู้ชม เอาละเดี๋ยวเรามา เอ่อ อะไรนะ ทำรถทางเดียวในนี้กันดีกว่า ทางไปก็จะอยู่ทางนี้ ชึบ แล้วก็ ชึบ แบบนี้ อันนี้เป็นทางเข้า ทางออก ทางออก ทางเข้า ทางออก ทางออก ทางเข้า ทางออก ทางออก อาจจะดู งงๆนิดหน่อย แต่ก็ น่าจะ ใช้ได้ เอาล่ะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มวาง บ้านเรือนประชาชน ในนี้ดีกว่า ซึ่ง ชืบแบบนี้ ชืบแบบนี้ไปแบ่งคนละครึ่งนะคะ เอ่อ ส่วนที่ผมไม่ได้ใส่บ้านเรือนก็คือผมจะ ใส่ร้านค้าลงไปนะฮะ อ่า ชื้อไป ชื้อแบบนี้ ให้เต็มช่องไปเลย เอ่อ อันนี้ต้องแบ่ง นิดหน่อย อ่า แบบนี้แล้วก็ เออ อันนี้เต็มช่องไป อันนี้ก็นิดหน่อย อ่า แบ่งครึ่ง งั้นอันนี้บ้านอยู่ตรงกลางแล้วร้านค้าอยู่ข้างๆ น่าจะสวยนะฮะ อ่า ปื้อแบบนี้แล้วก็อันนี้ เต็มช่องไป ทีนี้เราก็มาวางร้านค้า ชืบ เต็มช่องไป แบบนี้ อ่า ชืบ ชืบ อ่ะ ชืบเรียบร้อย เสร็จแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือ เขตอุตสาหกรรม เราต้องมีเขตอุตสาหกรรม เพราะไม่งั้นเขาจะไม่มีงานทำนั่นเอง เอาล่ะไหนดูซิทางด่วน อ่ะ ห้า แบบนี้ไป เราจะไปยาวๆ ได้มา เอาแค่นี้ละกันเออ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  เขตอุตสาหกรรมก็อยู่อย่างนี้ไปนะคะ นี่นะฮะเขตอุตสาหกรรม แล้วก็ทางออก จากเขตอุตสาหกรรม ทางออกจากเขตอุตสาหะ ชึบ ลง เฮ้ยกดผิด ลง ชึบแล้วก็ตีโค้งกลับแบบ สวยงาม โอเคแล้วก็มาวางถนนกัน เขตอุตสาหกรรมยังไม่ต้องใหญ่มากนะคะเพราะว่า เอ่อ อืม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  ชื่อเขตอุตสาหกรรมแบบนี้ไป แล้วก็แตกแขนงออกมา ใช้ศิลปะล้วนๆ ชื่อแบบนี้ นี่ก็จะเป็นเขตอุตสาหกรรมของเรา ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ ชื้อไป ชื้อแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะตกแต่งนะคะไม่ได้ใช้งานเลย อุตสาหกรรมไม่ต้องใหญ่มากนะคะเพราะว่าช่วงแรกๆเขาไม่ต้องการเยอะนะฮะนี่ แค่นี้พอนะฮะเขตอุตสาหกรรม เขาไม่ต้องการเยอะช่วงแรกๆเอาละมีอะไรบ้างอ่าเกือบลืม เออเราช่วงแรกเรารักโลกก่อนดีไหม เอากังหันลมมา อ่าสัก สัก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 ประมาณ เอ่อ หนึ่ง สองอันแล้วกัน นะอันงั้นสี่อันไปเลยสี่อัน จืด จืด แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เสาไฟสำคัญมากมาก ตามถนนไปเลย อุ้ยแป๊บนึงต้องออกมาอีก แล้วก็ตามถนนได้ฮะ นี่ฮะมาจอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอเขาสร้างบ้านเดี๋ยวไฟมันก็จะเข้าเองนะฮะ เอาล่ะแล้วก็น้ำประปานะคะเครื่องสูบน้ำใหญ่เลย เออเรามีเงินไม่จำกัดอยู่แล้วอุ๊ย เอ่อขออนุญาตนะฮะอ่า เรามีเงินไม่จำกัดอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องกลัวว่าเงินเราจะหมดนะคะ อาจจะไปสักสองเครื่องนะคะแล้วก็แท้งเก็บน้ำสักเอ๊ะอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ แท้งเก็บน้ำสัก สอง แท้งไป ชึบแบบนี้โอเคแล้วก็ลากท่อน้ำก่อนนะฮะ ชึบ เข้าถนน ต่อเข้ามาในเมืองหลวง ชึบ ชึบ ชึบชึบ หวังว่าน้ำจะถึงทุกคนนะฮะ ทุกคนที่ดูอยู่เนี่ยนะฮะน้ำหวังว่าน้ำจะถึงทุกคน ชึบ ชึบ ชึบนี่ นี่ นี่ นี่นี่เรียบร้อยต่อท่อน้ำเสร็จเรียบร้อย ต่อตรงนี้ด้วยเผื่อน้ำมันไม่ถึง โอเคเออลืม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 ต่อไปที่โรงงานโรงงานเขาต้องใช้น้ำในการหล่อเลี้ยงนะฮะ เขาต้องมีน้ำในการหล่อเลี้ยงนะครับผมโอ้ฮ่ามีระบำสเบ้ด้วยนะ ขออภัยที่พูดไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่าเอ่อผมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะ ก็ ขอเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะ พร้อมยัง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 ไม่พร้อม ต้อง มีสถานีดับเพลิง ตึ๊บ สถานีตำสนวด ให้คุณตำสนวดมาช่วยเรา แล้วก็ลวงพยาบวน เอ่อลวงพยาบวนเอาไว้ไหนดี ไม่มีที่วางแล้วลวงพยาบวนเอา ไม่อยากเอาขนาดเล็กอะอยากเอา อันนี้แหละ งั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะลวงพยาบวน โอเค สถานีเพลิงก็เอาไว้ตรงนี้เหมือนกันละกันเผื่อมีเหตุฉุกเฉินแบบไฟไหม้อะไรแบบเนี้ย เอ่ออันนี้ก็ วาง ไป แล้วก็ คลิลิลินิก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 โอ้โอ วางผิดช่อง เราต้องเป๊ะเราต้องเป๊ะ ไม่งั้นมันจะไม่สวย เออแบบนี้ไปเรียบร้อยครับผม น่าจะครบทุกอย่างแล้วนะฮะ แล้วก็ยังไม่มียังไม่ต้องมีโรงเรียนดีกว่า เอาล่ะทีนี้เราก็มาดูเมืองเจริญเติบโตกันเลยดีกว่านะ ไป ไปดูเมืองเจริญเติบโตแบบ ฟังเพลงไม่เอาดีกว่า เด็กกลัวติดลิขสิทธิ์ไม่ไม่มีอะไรหรอก ฮะไม่มีน้ำอ๋อน้ำยังสร้างไม่เสร็จรอก่อนนะ รอก่อนรอก่อน จะรีบไปไหน เอองบก็ยิ่งมีน้อยอยู่ อืม รอก่อนรอก่อน กำลังสร้างอยู่เนี่ยโอ้โห อะไรก็ได้เอาน้ำมาให้พวกเราสิเอาไฟฟ้าด้วยไฟฟ้าพวกเราต้องการไฟฟ้า ใช่ใช่ใช่พวกเราต้องการไฟฟ้า ไฟฟ้าที่ไหนมีแล้วเนี่ยโอ้ เมืองนี้ไม่น่ามาอยู่เลยไม่เห็นมีสีฟ้าไม่เห็นมีอะไรเลยรอก่อนรอก่อนเออนี่จบป่ะ เออแค่นี้ก็จบแล้ว คนอะไรนักหนาเนี่ยไอ้พวก เอาละกลับมาแล้วนะคะเมื่อกี้ประชาชนบ่นอะไร ได้ยินนะเปล่าเปล่าเปล่าอ่ะแล้วไป ถ้าบ่นนี่ไม่ให้อยู่นะเนี่ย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 เดี๋ยวทำลายทิ้งได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ เออ ขอโทษครับลูกพี่เออ พูดดีๆหน่อย นั่นแหละดีมาก ทำงานไปนะทุกคน จะได้มีรายได้เสริมเข้ากับครัวไม่งั้น ถ้าไม่มีรายได้เสริมในเมืองนี้อยู่ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าต้องจ่าย ภาษีให้รัฐบาลก็คือผมนั่นเองนะท่านผู้ชม เอาล่ะสำหรับ อี พี หนึ่งก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะมาดูกันว่า อี พี สอง เรานั้นจะได้ทำอะไรกันต่อ เราก็ รอติดตาม ก็ กับผม ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า